ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องร้านตำคูณสอง <laughs> นี่เด้อนี่เด้อพอแล้วพอแล้วฮอดแล้ว
มันอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ย ร้านหยังจะมาไปอยู่ซอกแซกซอกหยังกระดอกกระเดียแท้
ร้านกรุบกริบกรุบกริบค่ะ
เงือดหลาย หิวเขาวบ่แม่นใส่สิขาดบ่และติ
ป้า
หวย
ดลงทุนค่ะพี่น้องเป็นลงทุนมาเห็นช่องใจวะค่ะ
อืม <laughs> บ่ได้ลงทุนมาเฮ็ดอันนั้น <laughs> มาขายอันนี้ก่อนเอาใส่กรอกมาส่งเสร็จแล้วหิวข้าวบัดที่นี่
เฮ็ดอย่างว่าเฮ็ดอย่างอัน โอ้
หลงทางจ้ะก็เลยโทรหามันน่ะล่ะอันนั้นโทรอีหลีได้นั่นบ่ได้เตรียมหยังได้นั่นบัดที่นี่โอ้ยอันไปเกาะกระแสเขาก่อนนะน่ะแหม่เออ
โอ้ยที่มีกระเสียให้ก่อยอยู่หันเขาเบาโพดเบาโพด
อันบ่ต้องจองตัวได้เนาะจ้ะเนาะ
บอจ้ามีตัวเดียวเมื่อร้านนี่มีตัวเดียว เมื่อร้านนี่มีโต๊ะเดียวเขามีละนี่
<laughs> ขายดีค่ะพี่น้อง อันนี้มันกับบายบายแล้วแต่
อ่าส่วนมากก็ที่แบบว่าอันบ่ค่อยอยากให้ลูกค้านั่งในร้านดอก
เป็นอย่างอ่ะ
ให้ใส่ถุงแล้วก็ไล่เมื่อกินบ้าน
เอาผมมาซูนเถอะเนาะเออโอ้ยหาขวงเลยอ่ะจัดมาจัดมา
ค่าล้างจานเด้
มีอะไรจัดมาซอยมาให้หมดหิวหิว
อ่า ตำอะไรคะตำเป็นอันนั้นเนาะ
อ่ะ เอาอะไร
เกาเหลารวม
เออเออกิมมิกล่ะเออ
เยอะๆ ฝาก
นี
ขอบคุณค่ะ
่
ขอบคุณของฝากค่ะพี่น้องเฮ้ยบ่ได้เป็นผู้สนับสนุนเขาเนาะ
<laughs> เออเออบอกพี่เขาจะโฆษณาโฆษณาเขา
เสียงเสียง
ห่วยโฆษณาเขาตัวเฮาเด้
อ่ะมาเบิงมาเบิงมาเบิงหลังครัว
เออเออ เอาเปิดเลยบ่จ้า
เปิดเลยจ้า
อันคือว่าถามเจ้าของช่องก่อนถ้าเทียบว่าอยากนำเสนออีหยังเสียจันบ่แซ่บสิแหม่
เอาสิไปนำเสนออีหยังมากมากอยู่หัน
เออ
ฝากช่องเลยเดี๋ยวปะค่ะ
<laughs> อันนี้ช่อง อันนี้ช่องบักกาช่องหยังกันเนาะเออ
อุ้ยแบบเบาบาปเขาเนาะ
ช่อง ช่องหยังก็เหือช่องหยังก็เหือ
ได้เงินมาได้เงินมากินจะว่านั่นพอแห้งเหรอ
บ่ดีค่ะอีหลีอันมีหยังเนี่ยก็ฝากช่องน้ำนะฝากช่องน้ำแน่สนะ
อ่า ตลกสาวผ้าเลาะค่ะแต่ว่าบ่ค่อยได้ไปรอใส่ดอก
บ่บ่ได้ล็อกค่ะช่วงนี้เพราะว่าอันค่าตำเราเว้าพื้นคูณสองค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องเห็นตอนนี้ใน เฟซบุ๊ก พี่น้อง มันสิแซ่บสมคำ อันเล่าสมคำลือว่าปุ่นหับปัดโทอันทาบิดถุงมือ
อันถุงมือกับบ่ได้ใส่ถุงมือดีดอกพี่น้องใส่ถุงมือค่ะอันล่างของน้ำ อันนั้นกับช่วง
<laughs> บ่เป็นตะบัด
ช่วงว่างกันนั่นช่วงว่างกลับไปอันรับจ้างคัดของน้ำ
เออ โอ้ ใส่ถุงมืออันนี้อีหลีติเดี๋ยวนี้
บอ ความหมายคือความหมายคือจะเป็นอย่าง อย่างคือใส่ถุงมืออันนี้
เออ
อันไปพอถุงมือนี่อยู่ในตู้
เออ
อยู่ในตู้ในเงี้ยนั่นปกติคือหนูบ่ใส่ถุงมือ
เออ เออ
ไม่ใส่ถุงมือเพราะว่ามือน่ะก็ได้ล้างจานมีดก็เลยบาดมีดก็เลยบาดมันได้แสบตัวบัดนี้ มันได้แสบเอาพอดีนะจ๊ะเนาะเผ็ดพอดี
เออ อันเผ็ดพอดีจ้ะนัวปลาร้าปลาร้าแบบมาจากไหนแบบว่าสะสะอาดไหมหรือว่าเป็นยังไงไหม
อ่า ปลาล่านี่คือปลามาจากกันปลานั่นเด้ค่ะ
<laughs> มาจากไหน ปลาอีหยังเนาะนี่ปลาร้าเฮ็ดจากหยังนี่
อันนั้น ปกติสิเป็นนั่นเป็นเขาจะใส่ปลาซี่ปลาอย่างเนาะ
เออ อ๋อเอ้าบ่ได้ใส่ปลาแซลมอนเฮ็ดบ่คะเพราะปกติสิกินปลาร้าปลาแซลมอน
โอ้ยอัน อันนี้ปลาปลาลาปลาวานค่ะ
โอ้ยร้านเพิ่นปลาร้าปลาบ้าน
หายากหายากกว่านั่นเด้อ
อันอีหยังก็สิตามให้กินเนี่ย
เกาเหลา
กินกับข้าวได้บ่
เอาก็กินได้ตัวเนาะก็กินได้
เกาเหลาเกาเหลารวมหรือเกาเหลาอะไร
เหลารวม
รวมเนี่ยมีกี่มีกี่อัน
อ่าจะมีกุ้งสดกุ้งสุกปลาหมึกหอยแครงหมูยอ
อืม อืม อ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะใส่ข้าวโพดกรุบกริบกรุบกริบ
ืม อืม ค่ะอันนี้
อันเตรียมอย่างมาเบาปะเนาะค่ะมื้อนี้
บ่บ่มีหยังเตรียมทั้งสิ้นค่ะหิว
ฟังฟังคอนเซปต์ร้านเธอก็ต้องมาเบาก็ต้องมาเบาอันนั้นกันเลย
บ่ <laughs> ก็ตั้งแต่เริ่มต้นยางลงมาจากรถนี่แหละค่ะก็อยากคู่คือกันล่ะค่ะว่าเจ้าของร้านนี่มันสิพาเว้าพื้นอีหยังกระดอกกระเดีย
เอาผู้ใดสิเบาอยู่หันเนาะเขาก็เขาก็ต้องเริ่มถามลูกค้าก่อนว่าว่าลูกค้ามีหยังสิเมาบ่
ทั้งหิวข้าว <laughs> ทั้งหิวข้าวหิวน้ำเนาะครับพี่น้องเอานี่เกาเหลารวมอัดก้อนเนาะพี่น้องเนาะเอา โอ้ยแซ่บพี่น้อง อันปลาร้าเพิ่นเพิ่นปรุงน้ำเด้อยู่ในอยู่ในอันนั้น แซ่บอีหลี
ปลาแดกใส่อันปลาแดกต้มใส่หากกล้วยจ้าจ้า
อืม
บ้านนี้ต้นกล้วยหลาย ก็เลยปนหากกล้วยมาว่าต้มใส่หากกล้วย มันอยู่บ่ข้าว
เออ
แต่ว่าเหม็นแห้งตอนนี้
เอาซาละเอาซาละกับนางบ่ค่อยได้อีหลีพี่น้อง
เหม็นปลาร้าแม่นบ่บ่เหม็นปะ
เหม็นเจ้าของ
<laughs> เหมือนจะ
เหม็นแล้วถอดมันได้เหม็น
อันมันว่าเหม็นแห้งบ่ได้เป็นปลาร้าเด้พี่น้อง
บ่บ่พอแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บอืม ไหนๆกับ มาเยี่ยมมายามน้องแล้ว สิให้เบิ่งพี่น้องนี่ล่ะ
อืม
น้องมันเฮ็ดแน่นๆเข็นๆแข็งๆเพีย
สะออนยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเพิ่นไปใส่เพิ่นก็ถือกล่องถือหยังมีแต่เฮานี่ล่ะค้าขายแต่ของบ่ได้อัน
อืมว่าบ่ได้ ขอบคุณค่ะคุณแม่
บ่ได้อันนั้น
แถมพุ่นน่ะ
ถ่ายจักเที่ย
มันดีแห้งร้านนี้
บ่ต้องห่วงผู้ใดมานี่คือ
เออ
กูได้บริการเลย
เออ อืม น้อง เบิ่งดูจักสิตักเข้ากล่องหรือจักสิตักเข้าปากเจ้าของพี่น้องนี่อ้าวอันนี้ยอค่ะหากินเพื่ออืม
อืม
<laughs> บอกไปไปน้ำ
ทำเองทำเองทุกอย่างทุกวิธีทุกขั้นตอนแม้แต่การไปซื้อของต้มข้าวโพดอันนี้ก็เฮ็ดเอาเอง
อืม อืม อืม
คั่วปลามงปลาหมึกคั่ว แกะกุ้งแกะหยังคือเฮ็ดเองหมดทุกแนว
อืม
ไม่ได้ผ่านกรรมวิธีจากตลาดเลย
อืม บ่ได้เสียเงิน บ่ได้เสียเงินจ้างผู้ใดด้วยนี่แหม
บ่แม่นบ่ได้เสียตัวเสียเวลานี่แหล้ว อืม
อืมอืม
ไปเล่นน้ำแม่คือดอก
อ่ะ
ไปได้กินอะไร
อ่ะอ้าวกินต่อเห็นเด้อหมกเครื่องในอันที่สองแล้ว
อืม
เฮ้ยเห็นได้กินน่ะ
หมกที่สองนี่หมกที่สอง นี่หมกแรก
โอ้บ่ขึ้นฮอด
แต่บ่แซ่บไปจักสิบางได้นี่เขาพี่น้อง
เอาบ่มีงานศพบ่ขึ้นฮอด
เขาล้านแม่ เอาสิกินเพีย
นี่แหละมึง
เหลาเนี่ยนะแปดสิบบาท
ใช่ค่ะ
ปาดกุ้งหอย ปูโอ้ปูว่ามีเนาะอันนี้แต่ว่าปลาหมึกนี่เต็มเต็ม
ใช่
หอยแครงอีก
อ่าของของหนูก็จะมีกุ้งสดกุ้งสุกปลาหมึกหอยแครงหมูยอ
มันเป็นอะไรหลาย
แล้วก็จะใส่อ่า
กินไปหลายหลายเลย
อ่ามัน มันกะถามมา มันได้หลายบ่มันได้หลายย้อนว่าวัตถุดิบมันเยอะ
หลาย บ้านตัวเองด้วยเอาอย่างนี้
วัตถุดิบมันหลายในที่นี้หมายถึงว่าของหนูหลายอย่างมันหนูหนูก็หยิบอันนั้นอันนี้ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยมันก็เลยเบิ่งเป็นหลายไม่เรื่อย
เหลานี่แปดสิบบาท
แมนค่ะคันสมมติว่าเพิ่มเพิ่มอีกบางบางบางลูกค้าก็จะบอกว่าเพิ่มให้หน่อยนะคะขอเป็นร้อยหนึ่งสิ
มีปลาหมึกอุ้ยหอย
อืม จะมาสวดถุงพอดีเลย
มีหมูยอ กุ้งก็กินไปแล้ว
อืม
กุ้งสดกุ้งยังแบบเนี่ยหางกุ้งได้เนี่ยกินไปหมดแล้ว
อืม
มันให้ท้ายตอนแรก มาเป็นร้อยยี่สิบบาทกับร้อยห้าสิบ
อืม
แปดสิบบาทเอง
นี่
ก็จะตายแล้ว
คัน หนูเคยหนูเคยตั้งราคาไปแล้วว่าหนูจะขายตำเกาเหลารวมนี่คือหนูจะขายร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบปรากฏว่าพอจะมาคิดเบิ่งแล้ว แต่ขายแปดสิบบาทไทยบ้านก็ยังว่าโอ้จังได๋สิมีเงินกิน
อืม
ไทยบ้านว่า คือขายแพงแต่จังได๋สิมีเงินกินจังซี่
อยู่ในในในชุมชนเนาะ
แม่น
มันจุดแต่ว่ามันได้หลายสำหรับคนที่กิน
อยู่อยู่ในอยู่ในตลาดอ่ะหนูเชื่อเลยว่าเขาต้องขายร้อยห้าสิบสองร้อยแน่นอนประมาณนี้
ใช่ ร้อยอัพไงถึงถึงตั้งร้อยอัพก็ยังกำไรหน่อยอยู่เด้ในตลาด เอาอันถ้าเทียขายดีเด้ไปรับที่ไหน
เอาก็ชอบก็ชอบขายเขาก็เอาอาชีพหลักเขาเหรอเนาะ
คิดถึงว่า จะจ้างคนมาขายต่อ
ไม่ไม่คือนี่คือสิ่งที่หนูจะไม่ทำเลย
ว่า ทำไมอ่ะ
คือ
อืม
คนที่มากินส้มตำกับเรา
อ่า
เราเป็นคนเปิดร้าน
อืมเอาให้คนอื่นทำ
บางคนมากก็อยากมาเห็นเฮา
เออว่ะแมน
บางคนก็อยากมากินฝีมือเราเขาไม่ได้อยากกินฝีมือผู้อื่น
แมนเอามาเอาไอ้ไอเอ็มบอยู่ติ
แมนคนคนต้องถามคนต้องถามว่าเอ้า
เอามากินอีก
อัน สูตรเหมือนกัน
อืม คนตำคนตำ
สูตรเหมือนกันแต่จังหวะตำแต่ละคนไม่เหมือนกันเด้
แมน
มือหนักมือเบา
ก็เป็นนั่นผู้เปิดกับผู้นี้เนาะสูมาฝากคนอื่นมันกับบ่บ่ไปมาบ่มา
ประมาณนั้นค่ะหนูก็เลยบอกว่าคันเกิดอุ้ยอีกตั้งโดนเดี๋ยวพาเว้าหลายมันบ่เป็นตาได้เปิดง่ายดอกหนูว่าน่ะ
<laughs> อืมมันก็สิ
อีกนานอีกนาน
คอยไปคอยมาเมื่อไปงานมืออีเวนต์อีหยังกันรับคือเก่า
รับเหมือนเดิมค่ะรับเหมือนเดิมคันเกิดสมมุติว่าเพิ่นจ้างไปกับไปปกติ
งานรับ อ๋อ ยึดร้านไปบัดนี้
อ่า
หนูหอบไปนำไปขายนำงานอีเวนต์
ก็ส่วนส่วนมากถ้าถ้ารับอีเวนต์หนูก็สิหนูก็สิคำนวณเบิ่งมื้อก่อนว่า
บ่คือบ่หอบไปนำนำไปงานอีเวนต์ย่านคนว่าบ่เฮ็ดคัก
แต่คกกะซ้ำอุ้มเจ้าเลยใหญ่
เอ้าย่านขาดรายได้เนาะ ย่านขาดรายได้เนาะไปงานอีเวนต์นำหอบคก
แต่คกแต่คกกะซ้ำข่อยอุ้มเจ้าแล้วนี่จะไปเบิ่งได้เป็นหยังคันคันล่างคกบ่ได้ข่อยปวดเอวลัดโลดเกินไป
หอบคก ย่านย่านขาดรายได้ ช่วงนี้บ้างว่ากันต่อ
ช่วงนี้กับว่างค่ะกรุบกริบกรุบกริบนิดนึงใครมีงานก็ติดต่อได้นะคะ
อืม แล้วก็ไล่สดปกติ
รับรีวิวอยู่แต่ว่าเนี่ยมีคนติดต่อเข้ามาอยู่รีวิวเขาว่าเฮาแพงโพด
อืม เราเราในราคาแบบใดอ่ะ
เอ้าหนึ่งเดือนหนูเอาสามหมื่น
อืม เอ้าเรามีชื่อเราอะไรสักหน่อยแหมแบรนด์แหม ก็น่าจ้างนะ พี่น้องจ้างไปเลยนะ
หนึ่ง หนึ่งเดือนหนึ่งหนึ่งเดือนเอาสามหมื่นเพราะว่าโฆษณาโฆโฆษณาช่องนู้นนี่นั่นลงให้อะไรอย่างเงี้ย
กรุบกริบกรุบกริบ โอ้ยคุ้ม
แต่ว่าเขาเขาก็ถือว่าคิดแพงอยู่เดี๋ยวเพราะว่าเขาก็บ่ได้ดังขึ้น <laughs> ซุมอื่นเนาะแต่ว่าการรับผู้ซื้อแต่พี่น้องหาผู้ใดกล้าจ้างเขาก็กล้าเฮ็ดให้แต่ขันผู้ใดบ่กล้าจ้างในราคานี้เขาก็บ่เฮ็ด
เอาก็จะมากินแค่
เพราะเขาก็คิดว่ามีคนจ้างอยู่แล้วชัวร์ๆ
นัวนัวมันยังดอกอย่ามันนัวมันหย่อนถุงมือล่ะ
อันนั้น
พี่น้องถุงมือ
ถุงมือนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ถุงมือนี่เป็นถุงมือนั่นห้านห้างแค่ก็เป็นร้านของน้ำ คือพ่อล้างของน้ำก็เป็นล้างของน้ำจังซี่นะ
โอ้ร้านนี้ถือสุขะอนามัยอีหลี
เออสุขาอนามัย
มันเมื่อเขาใส่ถุงมือสีขาวนี่ยาอืม
อืม
เป็นสะอาดเลยพี่น้องถุงมือไหมนั่นซื้อ ผมไม่มาเหรอเนาะ
ไม่อยู่ดอกพี่น้องมันกลับใจแล้วล่ะถุงมือน่ะ
อดีต
แต่แต่แต่กี้แต่แต่กี้เป็นถุงมือล้างน้ำเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วมันเป็นถุงมือตัดตะบอกกุ้งแล้ว
อดีตมันก็ล้างน้ำถุงมือ
เออคนเฮาผิดพลาดก็ต้องให้อภัยกันจักหน่อยล่ะ
เนาะ ปัจจุบันเพิ่นคิดไหมเพิ่นเพิ่นมาขายแต่บักฮุง
อืม ปัจจุบันเพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วมันมาขายตำบักหุ่งแทน
พี่น้องผู้ใดรักอดีตไปเรื่องใดก็กลับใจในเด้อ
ยอมยอมเพิ่นอยู่ ลงทุนมาแต่ก่อนกุมภาวะพุ่นเอา ลงทุนมาแต่กุมภาวะเพื่อที่จะมา ถ่ายคลิปวิดีโอเฮาลงช่องเนี่ย
บ่ได้เด้พี่น้อง
อันตำบักหุ่งนี่คือเรื่องร้องเด้บ่ได้ว่าอยากมากินอยากมาซิมฝีมือน้องจักเม็ด
หูดี
อืม
ไม่บ่ได้หูดีสามารถดีเออ เนี่ยสามารถตลาดนี้ดี หูดีทุกอย่าง
เอาว่าซั่นว่าซั่นสิว่าตำเว้าพื้นติ
ซื้อร้านเบิ่งอรดตำมาพื้น
เอา อันนี้สาขาหนึ่งได้นี่เอออันนี้สาขาสองได้นี่
อ่า ร้านนี้ไหน
สาขาหนึ่งพูดแล้วสุวรรณภูมิน้ำมีซีพูดแล้ว
เดี๋ยว
เออมีซีเป็นตำเบาพื้นสาขาหนึ่ง
โอ
อันนี้อันนี้ตำเบาพื้นคูณสอง
้ เอ๊ะเห็นเป็นเครือข่ายพี่น้อง
แมน
วงนี้ตลกคนนี้เป็นเครือข่ายอันนี้คุณสอนคุณหนึ่ง
อืม อ่ะก็เลยก็เลยอยากถามว่ามีผู้ใดที่เปิดอีกบ่แฟรนไชส์นี่บ่ขายเด้พี่น้องแต่ว่าซื้อเอาไปตั้งโลด
เบาพื้นบ่เป็นตาม ย่างกับมาเตรียมตัวเลยพี่น้อง เราจะพูดเรื่องอย่าง
ต้องต้องหาเรื่องมาเบากันเด้
อืมอืม
เปิดประเปิดประเด็นเลยผู้ใดมานี่คือต้องต้องเปิดประเด็น
อืม อืม
เดี๋ยวที่เหลือแม่ขาดแม่ขาดสาวเอง
อันเราสั่นพี่น้อง เรื่องนึงก็อยากพูดกันเด้อ
ว่า
ที่อยากพูดอยากพูด ทำเป็นผู้อื่นอย่ามาถามเด้อ ทำเป็นบอลนี่ล่ะ มีคนโทษติดต่อให้กลับขึ้นไปวงเก่าบ่ วงเก่าตั้งแต่ตอนเป็นเด็กน้อยน่ะแหม่เพชรตุ้งปุ้ยน่ะแหม่
ถามว่ามีบ่บัดนี้
รุ่นนั้นน่ะแหม่ เอาต้องลาแบบเนีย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 น ฉันไม่กินข้าวถึงดีเลย
นี่กับยังสั่นละดีล่ะคนกับแวะไปแวะมาหนูก็บอกว่าคันผู้ใด
บ่แม่นถึกมองบ่แม่นว่าราคาถึกเด้ถึกมอง
โอ้ถือถือ
ถึกมองหน่อไม้ต้อยแปะอืมแล้วก็ถึกได้จริงๆบ่ไม่ก็จะแค่กะหารอยถ้าเงินฉันคิดพอแล้วว่าเธอขายส้มตำจริงไหม
อืมคุ้มเนาะ คุ้มครับ
หรือว่าอีกินใจอีกินอยู่นาน ตำบักหุ่งไหมหน้าปั๊ม
นะตั้ม
เอาเอาสันเด้อ ไปละ แซ่บแซ่บกัก
ผ่านยืนบ่
ผ่านผ่านโอ้ย
ผ่านก็ร้านในหม้อบ่
ฮะ เอาไปพี่เป็น ร้านจริงเหรอเตี่ย
เออร้าน
ร้านร้านนั่นน่ะ
ว่าสิถามว่าสิถามเพิ่นอยู่เพิ่นเซ็งซุ้มโต๊ะซุ้มเก้าอี้บ่สะดอก
ไปแล้วล่ะแซ่บอยู่แซ่บเออ
อ่า ยาย เอ๊ะ
อืม อีหยัง
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้เอิ้นมากินฟรีนะคะ
ฮะ
บ่ได้เอิ้นมากินฟรี จ่ายเงินก่อนแน่
บอกมานี่จานเท่าไรก่อนนี่จานเท่าไรก่อนว่าว่ามันเออนะโอ้ยเอาแม่นมาใหญ่มากกินใหญ่เอาติดตามเลยกิน้
โอ ยเบิ่งออกสองเขาก็ออกให้ฟรีแล้วเนาะสูเออจ่ายค่าตั๋วซะแปดสิบบาทนี่
เออ ค่าตัวนะเออ
เออ
อันนี้เท่าไหร่นี่คิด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 อันนี้นี่นี่คิดน้ำคิดเลย
เออเอาเอาเอาอย่างไหนก่อน อ่า หมกอันละเศร้า
เออ
สี่สิบเอาอย่างอีก
อันอันนี้โมลาซาเตะ
เนี่ย
ต่อได้ปะ
ต่อเท่าไหร่
ยี่สิบโมละยี่สิบจ้ะ
โอ้ยถ้าต่อแล้วไม่ไงเด้อขาดทุนตัว
ขาดทุนติ
ขายเศร้าบาทเนาะ
อันนี้ขอยี่สิบสา
จากเนี่ยแล้วก็ไปอยู่ซ้ำเนาะ
ถ้าเราบ่มา
อืมผุนเขาแถมหอดทอดปลาหมึก
เอาต่อกับบ่ได้
บักม่วงกับมี
บอกม่วงเท่าใดนั่นอันอันอันจะบาท
เออ อันนี้แปดสิบ
อืม
ยังอีกเอ้ยยังอีกบ่มีแคบหมูอยู่บ่
กูคือจะได้กินแคบหมู เออบ่มีบ่มี
คิดคิดก่อนเดี๋ยวบ่เมื่อไรคิดทอดทรงน้ำก้น
เออ พี่น้อง
แคบหมูเอ็มวันนี่คือรุ่นนัวบ่ครับเด้เดี๋ยว
เต็มมือหมดเลย
ขอเช็คเบิ่งผมก่อนโอ้ยอย่าพิมพ์ว่าไรดอก
เป็นหยัง
จะได้ใช้วิกคักคักนี่หลี
เอา ไม่น่าแม่เอา
รุ่นนัวหัวโหลกเด้
อะไรกว่ามาเนี่ย
แปดสิบร้อยร้อยยี่สิบค่ะ
เอาเลย มากินตำ
ร้อยเศร้าเสียงเขาเท่าไหร่บู๊ดีใจให้ติดตาก่อนซับไผ่
แย่ อีกเอาเอ็ดนี่ยี่สิบบาทเดี๋ยวอีกกลับมาจ่ายไหม
เย้ เมื่อวานถึงเลขมาก่อน
บ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์
มันจะมาขอ บัดโอเค ที่ลงเอามาสั่นเนาะ
บ่ได้ซื้อ
เออโอเออเอา
ลอตเตอรี่
หมู่บ้านนี่เนาะเบาเรื่องเบาเรื่องเลขเลขอันนั้นเลขเทิงออก
เป็นไหน
เลขเทิงเลขล่างกับเลขล่าง
เลขลางเออเออ
เลขล่างออก ป๊าดข่อยเกิดเป็นหัวใจไว้
เป็นหยัง
ข่อยเห็นหางข่อยเห็นหางเลขเจ็ดไปเลขหนึ่งของมันมันออกสิบเอ็ดตอนแรกนั่นหนึ่งน้ำหนามาแล้ว
ก็เลย เออ
หนึ่ง เจ็ดห้องอยู่ แต่ว่ามันก็ได้บ่หลายเนาะคันออกหนึ่งเจ็ดกันนะ
เออมันนั่น มันพอกระเทือน
คันออกหนึ่งหนึ่งนี่ทั้งหลายหลาย
อืม ว่ามันนี่
เพราะว่าซื้อเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ปาด
เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็ซื้อสิบเอ็ด
บ่อันสิบ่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 ซื้อสองตัว อืม
สิบเอ็ดเนี่ยซื้อร้อยคูณร้อย
เด้อ